ทำประเด็กตอนล่าเท่แซ่สะอาดคูคัวคนลาวต่อสบายดีท่านผู้ชมพอดีเฮ้ามาเบิ่งข่าวตัวนี้เกี่ยวกับสนามบินสากลอู่อที่บแก้วเพิ่นก็ดได้เปิดพิธีเป็น่เรีร้อยแล้วเจ้าเจ้าวันที่หา้าคุณพาสมสาศรีอ่มีพิธีเปิดน้ำใสสนามบินสากลบอ่อแก้วยางเป็นทางการ ยูทีเคเศรษฐกิจพิเศษสามเลียมข้ามเมืองตุนเพ่งแควงง่อกแก้วคือว่าโครงการก่อสร้างสนามบินสะกลล่อกแก็นเป็นการลงทุนของทางบริษัทกริตเตอร์เบเอเรียอินเวสเมนต์แอนด์ดีเวล t อปเมนต์จำกัดหอยชนหอยในรูปแบบ BOT เป็นสนามบินขนาดค้ดอ่าโฟซีมูลค่าการลงทุนทั้งหมดแมนสอ,องหอยเส้าหาล้านสามแสนหาสิบแปดพัน เจ็ดหอยดอลลา,าร์สหรัฐอายุสัมปทานหาสิบปีสาม,มารถต่อได้ตามการตุกตงของรัฐบาลเริ่มลงมือก่อสร้สางนับตั้งแต่ผลหลาวันที่เศราเมื่ก่ปีทรงมัตสองในเนื้อที่ดินก่อสร้สางทั้งหมดแมนสามหอยสิบสี่เฮกตาร์หาพันซีหอยเจ็ดสิบแปดต้าเมตรมีทางแลนขึ้นลงเงาสองพันเจ็ดหอยเมตรและสาม,มารถขยายได้ถึงสามพันเมตร สาม,มารถท่องครับการลูกจอดของยนต์แอร์บัส A320 และกับโบอิ้ง737สาำหรับอาคารผูร้โดยสารแมนสาม,มารท่องรับผู้โดยสารเข่าออกหกหอยคนในเวลาเดียวกันมีอาคารควบคุมบินและกับมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆอย่างเป็นระบบหลังจากนั้นหลังจากที่ว่าหลังจากนั้นก็แมนมดกำหนดอายุสัมพทาน ถ้าหากว่าเบ็ดประสันสรอริบดีสมมติอนุตามสัมปทานแล้วนะมันจะโอบโอนโครงการขึ้นให้กับทางรัฐบาลตามอนุสัมปทานของการลงทุนรวมทั้งเนื้อที่ดินซึ่งว่าดิติพันธ์และก็เป็นส่วนหนึ่งของเนื้อที่ดินอยู่ในเขตพัฒนาในสัญญาว่าด้วยการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเลียมข้ามตามสัญญาสบับปรับปรุงในปี2014สเจ้าสำหรับแขวงบบแกวเองก็ได้ว่างยุทธศาสตร์ ในการพัฒนาซึ่งว่าเป็นในกำหนดเอาเจตยุทธศาสตร์สำคัญซช่นว่าสืบต่อหักษาเสถียรภาพทางด้านการเมืองให้มีความนักแนนสังคมให้มีความสงบเป็นระเบียบเพียบหอยดีสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกและการะกันให้แก่การพัฒนาเศรษฐกิจสังคมพัฒนาคมนนาคมคนทรงที่มีคุณภาพที่มีการเสื่อมโยง ต่อกับบรรดาแขวงผักเนื้อของเาลาาแต่กับประเทศไก่เคียงและกับอนุภาคพื้นจะพัฒนาการท่องเที่ยวที่ยิ่งยงเสือ่อมโต่ระระเทศไก่เคียงแต่กับผักเนื้อของประเทศลาามีการส่งเสริมการผลิตสินค้ากสิก,กรรมสะอาดยิ่งยงและกับเพื่อสนองความเหี่ยของตองการการสวมใส่ภายในแต่กับเป็นสินค้าทีส่งออกสําหรับการพัฒนาไฟฟ้าเพื่อสนองให้เก่การสวมใส่ภายในแต่เป็นค้าออก มีการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพมีการสุกยุ่งงเสริมพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมค่ำกลายเป็นแม่แห้งสุกยุ่ทางด้านเศรษฐกิจของแวงขวงไหคขยายตัวนอกจากนี้เพื่อนการได้กำหนดเอา4แขนงเป็นเศรษฐกิจปลายแหลมเซนวาแขนงขนส่งแขนงกตรกกรรกษาแขนงการท่องเที่ยวและกะ็แขนงการค้าโครงการก่อส,สร้างสนามบินสากลบ่อก้ว เป็นกิจกรรมหนึ่งใน13กิจกรรมที่ได้กำหนดไว้ในสัญญาพัฒนาเขียสกิจพิเศษสามเบี่ยมคำและเป็นการจัดตั้งปฏิบัติโดยกรุงต่อกับยุทธศาสตร์ในการพัฒนาแขวงโบกแกวซึ่งเป็นโครงการที่สําคัญและก็เป็นโครงการขนาดใหญ่ที่มีคุณประโยชน์อันใหญ่หลวงและเป็นการส่งเสริมการคมานาคมขนส่ทงทางอากาศเชื่อมจอดของแขวงโบกแกวกับภายในประเทศแลอกสากลทั้งเป็นการ นำเอาความสะดวกให้แก,ก,ก่การท่องเที่ยวการท่องเที่ยวเป็นสนามบินก่อสร้างไววนะแต่ก็ได้มาตราฐานสากลซึ่งว่าสนามบินสากลบ่แก้วแมนเริ่มเปิดให้บริการสนามบินเที่ยวบินทับอิฐภายในประเทศอย่างเป็นทางการในมทีหากุมผ้รารุมวสซีนี่และก็เพื่อเป็นการต้อทับปีท่องเที่ยวราชุมวสีและเพื่อให้สาม,มารถบริการรับใส่ปภาษาส่วนภายในประเทศได้เพียงพอตามความมีความต้องการและก็ทั่วถึงจิงขค ่นขอเชิญเนาะบรรดาสายการบินทางภายในแด่ก็มีความที่ว่ามีความสนใจสามารถเขอพ,พันาหรือว่าเพื่อรับการบริการทางด้านต่างๆจากทางสนามบินใดที่ว่าเป็นโครงการหนึ่งที่ใหญ่แต่ก็ได้มาตรฐานสากลนี่ท่านผู้ชมเฮาก็มาเห็นน้ากันว่าโครงการสําเร็จเป็นทีเหียบหอยลวตอนนี้เนาะถือว่าเปิดยางเป็นทาการกัสามารถรับเที่ยวบินหรือว่ารับยน อเอรบัสได้คือแอร์สามสองศูนย์แล้วก็บูอิงเจ็ดสามเจ็ดก็ถือว่าเป็นยนต์ขนาดใหญ่ในวัฒนธรรมส้มห้องครับในซัมนี่นี่โอ้กับบัวธรรมาดากับส้มว่าสากลเนาะนอกจาก,น,ก,กนั้นกับผ้าเภทการออกแบบอาคารผู้โดยสารสนามบินกับเห็นว่ามีความทันสมัยบวกกับสถาปานิกต่างๆใน,นวัฒนธรรมส้มเห็นเทาเห็นรูปภาพนี่กับเหนว่างามหลายฉะนั้นมันก็เป็ี่ยนยังที ตอบโจทย์เนาะสมว่าเขาจะมีเงินมีค้ำมาสา่งเอาแถ่เอาว่าอยู่ที่เขียเศรษฐกิจพิเศษซ้เดียมคํำแห่งนี้เะสะนนกะรโอ้ยคันหลายแขวงคันเขียนเศรษฐกิจพิเศษแต่จุดดำมองอมีทิ่นห้อนกอดไงมีทินห้อนเห็ดหรือว่าตั้งใจอยากพัฒนาให้มันเกิดขึ้นไวแถอะเคือแบบนี้ได้นี่คือสีดีนะท่านผูรชสมเออเฮากับ เบิ่งน้นกันตลอดว่าอยู่แขวงโบกแก้วเมืองตุนเพลิงโดยเฉพาะเมนเขียดธีกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำนี่เมนว่าเพิ่นพัฒนาตั้งใจพัฒนาเอา,าเทอาวา่าตอนแอดมินไปส่วนหนึ่งกักบกำลังก่อสร้างพื้นฐานโครงรางบางจุดบางบ่อนมาตอนนี้เบิ่งตึกอาคารเกิดขึ้นโอ้ยปานดอกเท็ดนะปงขึ้นเอาเทอเอาวาอา่ากับกับทางกันเขียธรกิจพิเศษโปรตีนแด่นงามคือกันเมนว่าพัฒนาไว้อีกทีทับทิมเพิ่นเฮ็ดแท้เอาว่าดีไดยเอาจริงเอาจังเนาะในช่วงที่ว่าโควิด19มันระบาดนั่นน่ะ ขบิงคือกันกับว่าทุกอย่างมันจะเงียบสงัดไปเนาะแต่ว่าโครงงานข่าอยู่ในเขียสิทธิกิจนี่นะเนี่ยสำหรับการพัฒนาของเพิ่นเพิ่นบริยุทธผู้คนกับคำไปเฮ็ดเบียดปกติเนาะมีการก่อสร้างกันเกิดขึ้นปกติเนีแบบว่าบริยุทธ์เบยอนมาสั่นซาโควิดระบาดกับบริยุทธ์เบยอนแต่ว่าเพิ่นกับได้มีมาตรการป้องกันของเพิ่นเนาะกับที่ว่าไปเฮ็ดไปตามมาตรฐานทาง นนกลุ่มสาธารณสุขหรือว,วา่ากระทรวงสาธารณสุขเพิ่นได้วางออกก็ถือว่าเพิ่นเฮ็ดได้ดีอ่าประมาณนั้นบ่เตินกับพี่ดึกทับส้มเฮาไปเบิ่งนํากันนีไปไมิตึกเออสูงสั้นในกการพัฒนาโครงสร้างต่างๆก็ถือว่าพื้นฐานโครงหลางนี่แน่นน้าทาวรดีเนาะ เออแต่ว่ามันกิดแตกต่างกับบอนอื่นนี่นะท่านผู้ชมเออเขากระบวนการอยางเราตายตรงนั้ว่าไม่เป็นยอดยังเขากับพวกเขาใจเรื่องภายในน้ำเพลินว่าเออเป็นยังโครงการสรรพทานตอนดินไปหลายปีปานนันแล้วคือว่าซักซ่าอยู่หอนาประมาณนั้นนะเป็นยังต้องซักซ่าเออเขากับโบหัวน้ำเพลินคือว่าอะไรขยันขยัมันเกิดขึ้นแบบนี้ได้นะท่านผู้ชมเอ้าเอ็นมินกับอ่านั่มาบอกข่าวบอกข่าวอยู่อ่าอยู่นอกบ่เป็นหองทรงหองอัดเอ่อสนั่นมาทงไหทงหน้ามาเบิงอ่าดินดอนตอนหย่านาะมาก็ได้เห็น ก็นำเอามาฝากมาตอนนี่ที่ว่าเป็นบรรยากาศที่เห้องยงานแบบสดๆในทานผู้สมนะครับผู้